นะร่องคู่นะครับ
ครับเราทำลูกมาแล้วก็มาใส่นะครับ อันนี้ใส่กาวด้วยนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวถอดให้ดูนิดนึงนะฮะเนี่ยฮะ ใส่กาวเข้าไปปุ๊บ นี่ครับหน้าเสมอนะครับสวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำลูกโดมิโนแบบคู่แบบนี้ฮะ เสียบเข้าไป ซ้อร่องแล้วก็ทำลูกโดมิโนใส่เข้าไปโดยใช้เจ้าเครื่องซ้อร่องตัวนี้มาแล้วนะครับก็จะลักษณะคล้ายๆ Festool แต่ Festool ก็ตามคุณภาพนะครับ Festool เขาราคาสูงแต่ว่าคุณภาพเขาก็ดีกว่าแต่อันนี้เหมือนเราเอา trimmer บ้านๆเราเนี่ยแหละครับมาใส่ได้ทุกยี่ห้อฮะแล้วก็มาเซาะร่องมาแล้วนะครับตัวนี้ 1,950 บาทสำหรับเจ้าชุดจับตัวเซาะร่องโดมิโนตัวนี้นะครับมาตัว trimmer ก็ขายแยกไปนะครับตัวนี้ 1,950 รวมส่งนะครับนี่ฮะทำเดือยกันวันนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับว่ามียังไงบ้างนะครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับในกล่องที่ให้มานะครับเขาก็จะเป็น body แบบนี้มาให้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เขาจะมีปลั๊กมาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าทำยังไงนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ก็คือฝาประกับหรือว่า stopper กันชนหน้านี่เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ fresh มาอย่างดีเลยนะครับตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับด้านหน้า เสร็จแล้วเขาก็จะให้ดอกกัดตรงที่เป็นดอกเซาะร่องนี่นะฮะ trimmer นะครับนี่แกน 1/4 หรือว่า2หุ่นนะครับตัวนี้เป็น11มิลนะครับแล้วก็มีประแจให้ L 1 ตัวดอก สว่านมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆ ผมว่าเขาตั้งใจจะมาทำเนี่ยฮะเขามีโบชัวมาให้อันนึง ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเซาะร่องฝังพวกตัวเกี่ยวตัวแขวนมากกว่านะครับ มันก็ทำได้หลายอย่างนะครับใส่ เซาะร่องเนี่ยฮะเขาจะเอาให้ fitting เรามาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าความจริงเนี่ยเราใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้เยอะเลยครับเราทำเป็นลูกโดมิโนกันแล้วก็ไปเข้าเดือยกันสำหรับงานไม้ในไทยคาร์เพนเตอร์ที่จะมาทำโชว์นะครับสำหรับสไลด์เนี่ยก็มีซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาแล้วก็เข้าออกความลึกอันนี้คือความลึกเดี๋ยวดูระยะก่อนนะครับความลึกเนี่ยก็คือได้อยู่ที่ประมาณ โดยประมาณนะครับ20ตีซะว่า28มิลนะครับความลึกนะครับซึ่งเพียงพอครับเพราะเราเอาลึก2ฝั่งฮะเรากินทีละครึ่งก็ตีซะว่าลึกนิ้วนึงก็เหลือเฟือแล้วครับลึกเข้าไปนิ้วหนึ่งส่วนสไลด์ซ้ายขวานะครับตรงนี้คือสล็อตตรงนี้ดีตีซะว่า38มิลหรือว่านิ้วครึ่งนะครับครับสำหรับตัว trimmer ที่ใส่เนี่ยที่เป็น trimmer ทุกยี่ห้อเลยใส่ได้หมดเลยนะครับอันนี้ Makita รุ่น Magtech นะครับ 3700B หรือว่าจะเป็น Makita 09 หรือว่าจะเป็นเจม่ารุ่นที่เป็น ลูกกระบอกอลูมิเนียมแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเจม่ารุ่นถูกสุด1,000 กว่าบาทเนี่ยฮะใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่เข้าไปที่ท้ายแล้วเราก็ล็อกเข้าไปเนี่ยฮะได้หมดเลยนะครับครับอันนี้ใส่มากีต้าไว้นะครับอ่ะแล้วผมก็จะลองล็อกดูนะครับ ทีนี้ข้อดีคือเราไม่ต้องมาเปิดปิดที่ตัว trimmer แล้วเราจะเขามีตัวสวิตช์ของเขาเลยเปิดขาได้ด้วยนะครับนะฮะล็อกเปิดปิดเปิดขาได้แล้วตัวเขาเนี่ยเขาก็จะมีเบ้าแต่ว่าตัวปลั๊กของเขาเนี่ยจะเป็นปลั๊กแบนนะครับเบอร์ได้ถ้ารุ่นพวกมากีต้าเนี่ยจะใช้ด้วยกันได้เลยนะครับปลั๊กแบนก็เสียบเข้าได้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กของเขาเราก็เสียบเข้ากับปลั๊กบ้านเราธรรมดานะครับ ทีนี้จะใช้งานเราก็เปิดสวิตช์ไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดที่เครื่องของเราได้เลยนะครับลองดู นะฮะ อันนี้เปิดปิดเข้าซ้ายซ้ายสไลด์ออกซ้ายสไลด์ปิดหรือจะเปิดคาก็ได้ครับเนี่ยฮะ เอาละครับอันนี้คือเราใช้ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเดี๋ยวผมทีนี้ถ้าเกิดเป็นปลั๊กกลมแล้วครับปลั๊กกลมผมแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับอย่างนี้เป็นเจม่านะครับรุ่นอลูมิเนียมนะครับเสื้ออลูมิเนียมใส่เข้าไปนะครับ ครับในความที่ถ้าเกิดว่าตัวพวก รุ่นที่เป็นบอสหรือว่ากลุ่มเป็นปลั๊กกลมนะครับเจม่าเราเนี่ยนะครับปลั๊กกลมเสียบไม่ได้ท่านก็ใช้ปลั๊กบ้านเราธรรมดาฮะปลั๊กธรรมดานะครับท่านก็เอาปลั๊กบ้านเราจะเป็นแบนใช่ไหมครับแล้วก็เสียบเข้ากับตัวเขาแบนปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอาปลั๊กกลมเราเสียบเข้าแบบปลั๊กธรรมดาปลั๊กบ้านทีนี้แหละครับก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับครับถ้ารุ่นนี้นะครับจะต้องมาเปิดปิดที่ตูดแทนนะครับนะฮะ แล้วก็ ไล่ไปแล้วปรับสวิตช์ปรับเร็วรอบได้ ครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ auto นะครับทีนี้รุ่น manual ธรรมดานะครับครับถ้าเจมารุ่นธรรมดาก็เป็นรุ่นปลั๊กกลมตัวนี้เลยนะครับล็อก ครับแล้วก็เปิดสวิตช์เปิดค้างไว้ทีนี้ก็ปกติอันนี้เสียบกับไฟ ธรรมดานะครับนะฮะได้เลย ครับ ก็คือเราเอาปลั๊กบ้านเรานะครับพ่วงแทนนะครับ ก็ผ่านปลั๊กบ้านก็ธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวผมใส่ดอกของเขานะครับดอกที่ให้มาเป็น11มิลนะครับทีนี้ตัวดอกเนี่ยฮะจริงๆผมมีหลายขนาดเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับจะมี3ไซส์ให้เลือกเลยอันนี้จะเป็น 6.3 มิลหรือว่า2หุนหรือว่าอันนี้จะเป็น 5/16 ก็คือ8มิลนะครับหรือว่าอันนี้จะเป็นครึ่งนิ้วแต่จริงๆมี 3/8 แต่3ไซส์นี้ฮิตๆก็ได้ครับทีนี้ สำหรับถ้าเป็นลูกโดมิโนเนี่ยผมก็มีดอกสำหรับลูกโดมิโนนะครับเนี่ยฮะมีให้ทุกไซส์เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะมันจะได้รับกันกินแล้วจะเป็นครึ่งวงกลม6มิล8มิลหรือว่า12มิลแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นนิ้วนะครับ6หุน2หุน4หุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับหรือว่าจะเป็น5/16 8มิลเนี่ยฮะอันนี้เป็นดอกเราเตอร์แล้วก็มีแกน1/2เนี่ยฮะก็มีนะครับผมรองรับให้นะครับ ครับสำหรับการตั้งนะครับตัวนี้เป็น stopper นะครับเราก็ล็อกเข้ากับตัวฐานตั้งแต่แรกแล้วนะครับทีนี้ขอบตรงนี้นะครับเราตั้งสูงต่ำได้นะครับก็ขยับตัวคลายประแจตรงนี้ตัวล็อกขาเนี่ยนะครับอยากจะให้สูงต่ำยังไงได้อีกนะฮะเห็นไหมฮะนะฮะ สูงต่ำได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งสัก10มิลสมมุติเราจะแทงที่ไม้หนา20มิลนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ ครับทีนี้ความกว้างของร่องเดี๋ยวผมตั้งที่ตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ stopper ชนซ้ายชนขวานะครับแล้วก็ตั้งเข้ามานะครับ ครับสมมติว่าผมจะเซาะร่องตรงนี้นะครับแล้วก็ทำแนวไว้ ครับแล้วก็วางลงไปตำแหน่งนะครับแล้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ซ้ายขวาฮะตรงนี้ เราก็มีที่แค่แทงเข้าไปแล้วก็สไลด์ซ้ายขวาอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือ ลูกโดมิโนเซาะร่องครับอ่ะลองดูนะครับไป ฮะไวดีนะฮะไอ้นี้ ดูว่าเราจะทำร่องคู่ฮะนี่นะครับร่องคู่ก็ได้ครับนะฮะ เร็วดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางที่ center ไป นะร่องคู่นะครับ ครับสำหรับท่านที่มี trimmer อยู่แล้วถ้าเกิดเจ้าเซาะร่องตัวนี้จะตัวเปล่านะครับ 1,950 รวมส่งนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะอุดหนุนพร้อมกับตัว trimmer ของเรา 3,300 ลดให้เหลือ 3,200 รวมส่งนะครับสำหรับเจ้า trimmer เจมาตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะใส่เดือยเข้าไปกับคู่นี้นะครับอันนี้ไม้แอดอันนี้ไม้สักนะครับง่ายๆครับเมื่อกี้เรามี center อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เรา mark center เลยก็ได้ครับเนี่ยฮะ ครับเสร็จแล้วเราก็วางไปเหมือนเดิมครับ นะครับสไลด์ไปสไลด์มาแล้วก็แทงเข้าไปเยอะมันลื่นดีเพราะอันนี้มันเป็นลูกบอลสกรูนะครับแล้วลื่นดีนะครับ ครับผมทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนทำลูกโดมิโนผมอาจจะพูดร่วมรัดไปเดี๋ยวมีคลิปหน้ามาทำกันนะครับเริ่มต้นก็เนี่ยครับผ่าซอยตัดแล้วก็มาลบมุมนะครับลบมุมตัวนี้ผมใช้ ดอกที่ลบมุม2ครั้งก็ได้ครับมี R แต่ถ้าจะอมครึ่งเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันดอก11มิลมันอาจจะไม่พอดีก็ลบมุมให้มันโค้งแค่นั้นนะครับก็ช่วยได้ทั้งนั้นนะครับ ครับเดือยจะเป็นเดือยคู่แบบนี้แต่เราใส่ลูกโดมิโนมันจะมีความแข็งแรงนะครับ เนี่ย นะครับใส่ลูกโดมิโนเข้าไป แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับอย่างเงี้ยใส่กาวได้เลยครับเนี่ยฮะ เข้าไปค่อยๆเข้าไปนะ นะครับ ฮะหน้าก็จะเสมอแบบนี้เลยนะครับ ใส่กาวก็จะแข็งแรงเลยนะครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวถอดให้ดูนิดนึงนะฮะเนี่ยฮะ ใส่กาวเข้าไปปุ๊บ นี่ครับหน้าเสมอนะครับ ก็ใส่กาวช่วยนะครับอย่างเงี้ยครับ ครับในแง่ของความแข็งแรงเนี่ยลูกโดมิโนก็จะแข็งแรงนะครับแทนเดือยได้เลยนะครับตรงนี้หรือว่าจะเป็นเพาะไม้นะครับเป็นช่วงๆเลยเนี่ยก็ใช้ลูกโดมิโนได้เช่นกันหรือว่าจริงๆจะใช้ลูกบิสกิตถ้าเพาะไม้ลูกบิสกิตเนี่ยก็จะเหมาะกว่าแต่ถ้าท่านชื่นชอบเจ้าลูกโดมิโนแบบนี้ใหญ่ๆเนี่ย จะมีความแข็งแรงกว่านะครับอันนี้ก็การเข้าเดือยเข้าลักษณะโครงสร้างเนี่ยลูกโดมิโนจะได้เปรียบกว่าแบบนี้นะครับ ครับถ้าชื่นชอบเจ้าเครื่องเซาะร่องก็มีจำหน่ายที่ thaicarpenter แล้วนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม